แล้วพี่น้องเห็นบ่ ตอนเฮาเว้าตอนเฮาถ่ายคลิปนะจักจักโมงวะสิบเอ็ดโมงหนึ่งนาทีเนาะ ตอนนี้เที่ยงยี่สิบห้านาทีแล้วพี่น้อง เกือบ อ่า สมงกัวเนาะตุเนาะจอง พี่น้องเอ้ยฝูงดู จะคล้องหน้าพันขึ้นพี่น้องยังดำกะจี้กะจี้อยู่ฮะ
ดำพร้อมกันกับฮอดชั่วโมงไป
เมื่อจักหมัดฮะ
สามสิบปลายสามสิบสาม
สามสิบปลายหมัดพี่น้องเหลืออยู่ร้อยสี่สิบกว่าหมัด เจ้ต่วนสิเอาเมื่อดำดูดดำพี่น้องตอนนี้พ้นกระตกแล้ว สบายดีเด้อกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทั้งไทยฝั่งลาวต่างประเทศพี่น้องพ่อๆกันคือเก่าสองเจสายแดกพี่น้อง ซ่องเจหน้าดำปื้อๆพี่น้องเลยเนาะ อืมเดี๋ยวจะขี่ตมขี่หูขี่ตา ขี่ตมพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่หมวก หาก็มาจับใส่ว่ามันบ่แดดมื้อนี้ก็เลยบ่ลกกาดำหน้าบ่ได้ใส่หมวก ซ้ำเลยเด้อหน้าดำเจดำพ่อกันปีหน้า เฮ้ย เอาเฮ้ยมึงบ่ได้จ้องไปซ้ำบ่ อ้าว พี่นางเจดำซ้ำหน้าเที่ยงครึ่ง ท่านคำมาสั่นพี่น้อง
ยังดำอยู่คู่มือยังดำอยู่คู่มือ
เรียบเรียบร้อยพี่น้องหน้าดำเจดำ พ่อกันปีหน้าเจดำซ้ำหน้าตอนเที่ยงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาถอยลงมาเลยแม่รถไถนะ เจต่วนก็สิเอาสายยางเอาจักเอาโปม เมื่อดูดน้ำดำมืออื่นว่าสันหน้าอัน หน้าหน้าเที่ยงนั่งหั่นแหละแล้วก็ทั้งลุ่มสุดแดนก็หาให้เนาะ ตอนนี้ฝนตกเลยพี่น้อง
ดำอยู่ประมาณสี่มื้อ
แต่บ่แห้ง ดำอยู่ประมาณสี่มื้อพี่น้อง หน้าสิบสามไห้ โอ้ยอยากกินแกงเห็ดปวกเด้ เก็บสดๆป้าหมัดกะเจตวนนะพี่น้องเอ้ย บ่จักหางกะอีกได้ตัดเอาไปแต่พี่เลยบ่ยอมมันบ่ยอมเอาเมื่อตัดอยู่พุ่นมันไอ้วันคือบ่ตัดเอาซะต้นนี้น่ะ
เอาหัวตะแตนกูตอนนั้นได้ตรวจมึงเอาอยู่
บ่ เราบ่คือบ่ตัดเอาซะว่ามึงสิเอาไปสาม
จักมัน
มันสิยุ่งสิหยิ่งพี่สัง พอไก่ทองก็ขึ้นไปเอาลูกแล้วก็หั่นตีนรถไถพี่น้องเอ้ยผู้ กินข้าวเที่ยงแล้วนางก็สิ เมื่อ จักสิพากันกินข้าวกับหยังพี่น้องเอ้ยโอ้ย ผู้อึดก็อึดแท้ๆแนวกินนี่เนาะเฮ้ยผู้บ่อึดก็ว่ากินจนว่า
เอาผู้กินกินพอห้าก็ยังว่าผู้อยากอยากพอตาย
ผู้กินกินพอหากผู้อยากอยากพอตาย อืมครัวเราเฮ้ยมาเอิญปิ้งกิน
มันถือกเลยเด้นี่นะอัน
มึงมึงอย่ามักเด้อกูสิมักเอง
นี่บ่
ฮะ
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้านี่
อืม
ถือกแล้วนี่
กินกินพอหากบ่
อะกูย
อหย่าง
มือมีแต่แต่ซูนอันมีดถือมือน่ะเด้
กูอยากอยากพอตายว่าซ่าน
กูกินน่ะกินพอหักแล้วโอ้ยยังก็ได้อยู่ได้กิน
ล่าสุดแม่บักเทนผัดแสดมาแกงหน่อไม้บ่ว่าซั่นบ่บ่ได้แกงหากระดำนาแล้ว สิลงไปสดเธอว่ะ
<laughs>
คันสิแกงก็แกงที่กูสิลงไปเอาดำ
บ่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 
ต้มข้าวเดียวก็แกงเนาะ
แล้วแล้วก็สิลงให้หน้านี่กินแล้วแล้วก็
แต่ กูยินเสียงรถพ่อบักแท็กเดี๋ยวนี้น่ะบ่ได้อยู่เบิดนะน้ำมันกูน่ะ
เอา
โพดโพได้ กูน่ะเป็นคนใส่จับคันใดกูใส่คันนั้น
เอา จุ่มอีกเลย
จมอีแล้วไปเก็บเงินประกันภัยตายกับมันยากบ่
เอา
ตายกับยากเงินในถุงกูนี่ แล้วบ่มีเติม เอาแห้งมาแห้งมา
ตัวเติมประตูเอง
แห้งมาแห้งมาพี่น้องพี่น้อง อันเด้กูเห็นแล้วอาหารนะเฮ้ย ไก่เขาเบิ่งคลิปแล้วแห้งนะปลาไก่เขาเสียเขาจะว่าเฮาแล้ว
บ่แล้วกินกินไก่ตัวเอง บ่ได้กินไก่บ้านไก่เมือง
พี่น้องได้ยินบ่เสียงผล แห้งมาแห้งมาอะไร เราสิได้ขึ้นเที่ยงอะไรได้เนี่ยพี่น้อง ปลาอยู่เธอคน
โธ่ ได้แบบคิดมา
ตกมาแห้งหรอวะจากจากเอาจนน้ำหงที่
จุกลุกจุกลิกก็บ่ได้อยากบ่กล้าปานใดเด้อจุกลุกจุกลิกก็
มึงอย่าฟันว่ามึงสิไปอันนั้นนะโว้ย ขนาดว่าอยู่ห้วยอยู่ห้วยโมงนั่นหน้าขึ้นน้ำคือเส้นกระปุ่นนะสันพี่น้องมันปิงนะ มันสั่นแถวบ่เบิดเท่านี้ ฮะ
เออก็ลงไปเอาเฮ้ย
เบิดเท่านี้
อืม เอาเด้อตรงมีไม้มีหยังน่ะ นี่บ่ ก็เอาเด้ออันนั้นน่ะอันตรงมีไม้มีหยังน่ะ
จะแม่นลำบากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนานบ่มี น้ำนี่จะแม่นลำบาก หน้ามันคือตายเหยาะดวงดำ หน้าหน้าน่ะ หน้ากลางนึงเบิ่งติ
อันนั้นแหละไปเบิ่งโลดอัน
มันหน้ามันตายเหยาะลงนะดำมึงเบิ่งติตวนน่ะอันนั้นน่ะ
หายแต่อันอันพายนะเฮ้ยคือสิแม่นอนาเด็กน้อยแบบว่าเขาหยัด
นาหน้าเล็กน้อยยังนาหน้ากูกับนาหน้าเขา
เขาเขาหยัดลึกอันนี้มันตาย
อันนี้นาหน้ากันเละได้นี่นะมันก็ยังปิดนะ
อย่าไปยิบขึ้นเด้อ
อ๋อตีแต่หนทางหลุดน่ะ
เออสิเอาเอา
อ้าวแห้งมาแห้งมาแล้วบัดนี้ฝนก็ได้โอ้
อืมแห้งโลด มันจังบ่ได้สูบน้ำให้เขาเอาเมื่อโลดจักเจอ
โอ้ยจานมันบ่เหาะถูกมือ
อืม มาโหยหยาหั่นติ
เอาเมื่อ
พบพ้นขึ้นมานะพี่น้อง โอ้ยอยากเตะได้จากบอด แห้งเติบพี่น้องเอ้ย อ่าเสือผาสากไว้เศร้านี่ พอที่แท้เก็บหาอยู่บ่เด้ บ่เก็บแล้วสิได้ปล่อยคน แห้งเติบพี่น้องแห้งเติบ ถ้าตกสนีประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงกะ ได้และน้ำดำ สุเบิ่นคนกะพี่น้อง คนกะคนปมขึ้นรถ โอ้ กำลังหนหลุดลง อีลอยไปยังเกาะ โอ้ ฝนตกกะแข่งไป บ่มีแนวกินกันนะจ๊ะพี่น้อง ใส่กระถินไปซื้อแหนม โอ้ เสื้อผ้าส่ง ยุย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  เรียบร้อยพี่น้องเศร้าซ้ำ ตกน้อยเดียวตดบ่พอไหวเหม็นเศร้าแหละโอ้ย เอฟ ซี บอกว่ารีวิวทางเขาบ้านเจดำให้ดูหน่อย และขึ้นไปหัวบ่าบอยเนี่ยก็ขึ้นไปเฮือนสีเขียวนะข้างเฮือนทางเหนือข้างเฮือนสีเขียวทางเหนือโดย <laughs> ฝนตกเศร้าเลย ข้างเฮือนสีเขียวทางเหนืออะไรพี่น้องก็ลงมาเนี่ยก็หอดนี่อันก็เดินบ่าวบอยนี่พี่น้องนี่ แม่นเบิดพะเลอหอด โอ้ นี่จะเดินบ่าวบอยไปแล้วแถวพุ่นนะ เศร้าแล้ว ผลเศร้าซ้ำบักฮามานบ่ อ้าว โอ้ เปียกพี่น้องมันยอด ร้อยกว่า ร้อยกว่ามัด
เอ้ยเอาลงไปตั้งแต่สูบซาเล้งแต่หน้าใต้
อ่ะ ไอ้บ้านบอกกินข้าวป่ะ
ไปกันเด้อ เอ๊ะ เดี๋ยวขันยาวขนาดก้อนวันนี้แหละ
กำลังอุคลุก หืม อืมตีนมีแต่ขี้ต้มมาไก่นะ อืมอืมอืม
เจ็บตีน
หืม เอาออกตัวรถไถ เอาไก่มาแต่เอาไข่มาแต่ไหน โอ้ เตะปากเกจากบาท ต้มหน่อไม้
ไม่หน่อไม้ในกอตัวกันสิอึดมอนี่ก็จับซ้ำมาตก
อืม เฮาบ่อยากกินหน่อไม้เฮา อืม งัวหรือหมูน่ะ
หมู หมูพอมินนี่ หมูพอมินนี่
จะพุ่นน่ะ
อืม
ยำให้มันกินหน่อยใครเลยยำที่นั่งกินให้มันกินหน่อย
โอ้ยเฮากับท่านได้กินพอค่ำแม่เอ้ย
แกงเห็ดปวก
เออยำให้มันกินเลย
แกงเห็ดปวก
แค่สตางค์มันเอง
อ่าขี้คอนดอกพี่น้องมันกระด้างอยู่ช่องผิดเนาะ
อ้าวอีเฒ่ากูไปมากระตากหาห้างแล้วน้องชูบ้านนี่
เครื่องใหญ่ฮะ
หาห้างมันนั่นก็
ขึ้นมาชูขึ้นมา
มันก็สิด่าแล้ว
โอ้ นายเถ่าใช่ไหม
แค่แล้วว่าอีแม่มึงมันก็บักฮ่าบักฮ่า
มึงมีตั้งแต่น้ำมันบักหำน้ำมันอื่น
เออเอาชงหา
ใบน้ำมันนะสาย
ๆไป
อืมก็ชงหามาไป
อืมอืมอืม
อืมไปตัวหนึ่ง
อืมโอ้
ก็ใหญ่หัวลูกมันอะไรเนี่ย
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่แกงเห็ดปวก
เด้อพี่น้อง
สดมึงดู
ไป ลงแต่หน้านี่ได้บ่
โอ้ยมาบอกไทยอยู่แถวนี่เบิ่ง หมั่นไส้ว่ะเบิ่ง ไม่เท่ากินแน่น้ำแดงนะ
อ้าว
ไม่เท่ากินแน่ มึงที่กูก่อน
ตัว
โอ้
ไปมา
อาหารเที่ยงขึ้นแต่ดำหน้าพี่น้องตอนนี้เปียกอยู่เด้อพี่น้องเด้อเปียกออดซอด ใส่เกือบบุดอยู่ได้ก็เงึดอยู่ว่าเปียกได้จังใด
น้ำมากินข้าวบ่
ไม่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 
มา
เอาบ่ได้คือทามหาอีลอย
มา
เบื้องขาน่ะ
อีร้อยกับเปียกแล้วเนาะ
ตั้ม ตั้มมักถั่วอันคือถั่วกับอันปิ้งหมูเนี่ยคือจะเข้าไปอยู่นั่นไม่ใหญ่
เอาอีกแล้ว
อ้าวตามหมกถั่วบ่ใส่ยังนะ
มันมันคือมันคือมันคือกัน
ใส่แต่ปลาแดกกับแป้งนัว
มันคือตัวเขาเห็ดนะ
อย่างกวนเลยนะ ชินั่งแล้วก็รีบนั่ง
ป้าลุงถ่ายคลิปสาวแทกถ่ายคลิปนะลูกเอิ้นไม่ดำนะไหม
ป่า
มึง
อืมอืมอืม
โอ้ หืม
เฮ้ยกูน่าจะกินแต่ปลาจุ่ม
หืม อ่าผักชีหนาอีก
ปลาจุ่มเป็นชิ้นนะนี่
อ่ะมันก็บ่มีแล้วก็เป็นตลาดปากซ่อง
มันแซ่บบ่
มันบ่เน่าแล้วบ่สิ้นหลอนนะสู สามเดือนแหละ
แซ่บคือเก่า
คุณพี่เอ้ยอยากอีกเด้บาทในหมูน่ะ
หลอดไว้เนาะ เดี๋ยวมันกินเนื้อ
มันบ่จืดบ่ตวนแกงเห็ดน่ะ
นั่นก็จืดฮะ
ธรรมดา
อืม เจ๊ดำอยากกินเนื้อบาดนี้อ้าวอันเดียวกันน้องเคยโลด
มันเคยก็จะกินเนี่ยบ่
โอ้ยหยาดเด้หยาดเด้ หยาดน้ำเด้มาให้กินแน่
คือ คือให้กินเลยเด้ก่อนสิลงมาฮะ
อืม อืม
หาร้อยผม ยังใครเขา
ห่วยแต่แต่หึงทีเนาะ
อีอันนี้
เพิ่งใช้แม่เขาก็ใช้ในเที่ยวซัก
ไปจนดำหน้าเละ
เป็นอาทิตย์แล้วนะซู กินกับขี่ออกตัว <laughs> ขี่ออกตอนได้เถื่อแล้ว อืมอืม
ดำหน้าสามมือ
อืม
โอ้ยสามตึงมือนี่นะ
อืม
ทำหน้าน่ะ
ห่อยังก่อนนะ
พักขะแยงกันยังวะ
อืมผักกะแยงน้อยบ่สู
เออแดดๆก็สบายดีพี่น้องแดดๆก็ไปล้างเก็บอยู่นะไหหน้าหันว่านนี่
อ่า อลีแต่เฮ้ยมื้ออื่นแกงนะสับปะเอามื้ออื่นสิกินเป็ด
ลงแกง พี่ไอ้มึงก็เก่งเลยเมื่อคืนเฮ้ย
มื้ออื่นสิกินเป็ด
อะไรอย่าง
อ้าวผักกะแยงน้อยเฮ้ย
เกาะดังคือบ่เละ
บอกกูนะคันกินกับข้าวหุงกูแล้วดำแกงหน่อไม้นะ
บ่ได้มาหลายปี อ้าวโตกระถือเข่าก็หมอไปเฮ้ยไพ่มันก็มี
เมื่อยได้บอกแล้วก็ได้ลอย เฮีย
เอาซื้อเขาก็หมอแล้วมันก็ยังสิบเอ็ดโมงมันยังสิไปให้มันหุงก็ลดแหละ
อืม รอมึงอย่าไปช่วยไปนั่นไหนเด้อ
อีลอยอย่าไปก่อนมันขี่รถไปก่อนแล้วกูไปนำหลัง
ฉันว่าสิบเอ็ดโมงแล้วบ่ต้องไปดอก
ที่นี่หมูแหละเบิดเนาะ
อืม
มันก็จะขึ้นมา
เฮาไปเฮาไปเฮาไปเจ็ดโมง
เนี่ยพอกับฉันเพลละปันนั่นแหละ
เฮาไปเจ็ดโมงเฮา
สอแล้ว โอ้ยเหม็นขี้หมูเด้
เจ็ดโมงเฮาหอดประตวน
ฝนตกผัด
เอาไปจังหันแล้วนะ
มื้ออื่นผัดจังหันที่บ้านนะ
มันเฮาแล้วก็หกโมง
อย่าลืมเด้อ ลงไปเอาแนวกิน สิผากแต่แนวกินอย่าพอผู้เดียว
เอาโมงเนาะ
กินบ่เบิดดอกข้าวก็ได้
เอาบ้าง
น้องบอยจะบาทเนี่ย
เขาก็เอา
ถ้าแม่นแต่ซ้ำมื้อมื้ออื่นน่ะสู้จังหันเนาะ
ข้าวแล้วมันจะเหนียว
อืม
ทุกคนละลายวิทย์เลยเหรอ
เอาไปนั่งอีดอยเนี่ย
บ่ได้หลายได้บ้านชุกูนะเฮ้ย
แม่ที่เขานั่น
ก็เดี๋ยวเอาไข่ ให้น้องซะเดี๋ยวนั้นมัน
อาหารไก่ครับ
เดี๋ยวนั้นมันมากินข้าว
กินมันอิ่มจังลง สิถาเอา
มึงบอกกินเถอะ
หืมดูจะมากินอยู่เที่ยง
ยังมามา อืมมา
แม่งที่ปวกที่แสบได้
อืมขาหอนยุกไข่ไป
อืม
ไม่อยากเลย
แซ่บก็กินโลด
ทั้งเทิงหอนยุ
อืม
ไม่ถึงยังกิน
หน่อกินเป็นนังเนี่ย
สำหรับสำหรับอันใส่อันนั้นตัวแล้วก็
เฮ้ยขายก็มาจะขายก็พ่อ
อืม หาแล้วเลยจะไปสามอยู่
เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าจ้า สบายดี สิแห้งก็บ่แห้งโอ้ยฝนเอ้ย
ลุงมึงยังว่าน้ำเต็มหายเต็มคันแล้วไม่เห็นน้อย
วานแห้งหรอก
นั่นนะพามาเบิ่งคนตก คนตกแห้งแล้ว
<laughs> ข้าว ข้าวเราบ่กินพี่น้องแก่กะเมื่อแล้วกับจัก
น้องเต็มหายเต็มคันเถอะวะ
อืม โอ้
มันยังลิ้นเท่า
หากคือว่ามันแห้งทางนั้นมาได้ตวน